ทุกคนต้องฟังนะนี่เป็นเคล็ดลับ
ตอนท้อง9เดือนเนาะพุงมันก็แบบย้วยๆไม่กระชับเหมือนตอนแบบเราสาวๆเนี้ยผู้หญิงมันก็ยังอยากสวยอยากหุ่นดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะอยากดูแลสามีไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ต้องสวยไปด้วยถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้อง <laughs> ทำงานด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะออมค่ะ ตอนนั้นก็คือท้องน้องพอคลอดมาเงี้ยค่ะ มันก็จะมีท้องส่วนเกินอยู่เงี้ยค่ะ แม้ว่าเราจะแบบออกกำลังกายหรือลดอาหารอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจะมีส่วนเกินอยู่เงี้ยค่ะ ได้ยินว่าที่คลินิกหมอหญิงมีเทคโนโลยีชื่อ CoolSculpting ค่ะ ซึ่งเป็นการสลายไขมันด้วยความเย็นนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยค่ะ
มีลูกเนาะทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อยากจะออกกำลังกายเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยมีเวลา
อ่า
ค่ะพยายามคุมอาหารแต่มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็จะเหนื่อยเนาะ
อือหือ
เราก็จะมีหลุดบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามหาเวลาออกกำลังกายพอเท่าที่ทำได้
เท่าที่ทำได้
แต่มันก็จะน้อยมากเพราะว่าแบบเลี้ยงลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาทิตย์ละวันยังไม่ค่อยจะได้
ตอนนี้รู้สึกยังไงตอนนี้ทำข้างที่สองแล้ว
จริงๆมันก็รู้สึกเกร็งๆแล้วก็เย็นบริเวณที่เราทำเนี้ยค่ะแต่มันก็ไม่ได้แบบเยอะมากโอเคอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถพูดคุยได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
ไม่ต้องมีเวลาพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลังทำเสร็จเราก็สามารถไปเลี้ยงลูกไปใช้ชีวิตไปทำงานได้ปกติเงี้ยค่ะ
เครื่องสลายไขมันด้วยความเย็นนะคะตัวนี้คือเขาจะทำให้เซลล์ไขมันน้องออมตายอ่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกเม็ดเลือดขาวแมคโครฟาจมาเก็บกิน
มากิน
พอมาเก็บกินปุ๊บมันก็
หายไป
เผาผลาญกลายเป็นพลังงานแล้วก็สลายไปอันนี้คือกลไกการสลายไขมันแบบตามธรรมชาติเลยมันปลอดภัยมันเลยต้องใช้เวลาระยะเวลาที่จะสลายไขมันกลไกของเม็ดเลือดขาวตัวนี้ใช้เวลาในการเห็นผล 1-3 เดือน